ถ้าเป็นความดันสูงที่ยังไม่ได้รับการรักษา ความดันยังสูงอยู่ แนะนำว่าควรงดไว้ก่อนนะคะ คนที่เป็นความดันโลหิตสูงสามารถทำงานหนักๆหรือออกกำลังกายได้หรือเปล่า กรณีที่เป็นการทำงานนะคะ แนะนำว่าสามารถทำได้ค่ะ แต่ก็ควรจะแบ่งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ ส่วนการออกกำลังกาย ถ้าเป็นความดันสูงที่ยังไม่ได้รับการรักษา ความดันยังสูงอยู่ แนะนำว่าควรงดไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นความดันโลหิตสูงที่ได้รับการรักษาแล้ว ความดันอยู่ในระดับปกติแล้ว สามารถกลับไปออกกำลังกายได้ตามปกติค่ะ